ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์ สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรวรุษเพชราภิรัตน์ และกัลยาณมิตรวริษาเพชราภิรัตน์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ยัคเค ภันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยัง ภันเต
มะยังพันเต
เอตัง
เอตัง
อนันตะ
อนันตะ
ธนะปุญญเสตุง
ธนปุญญเสตุง
สะปะริวารัง
สะปริวารัง
พุทธปูชนัตถายะ
พุทธปูชนัตถายะ
สังฆัสสะ
สังคัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธปูชนัตถายะ
พุทธปูชนัตถายะ
อนันตะ
อนันตะ
ธนะปุญญเสตุโน
ธนปุญญเสตุโน
ทานัสสะอานิสังโส
ทานัสสะอานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตุ
สังวัตตตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
พร้อมกับของบริวารนนี
พ้ร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรฮาลิมฮาโตโนวิจาจาและกัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์ขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิกันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเถิด
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจของเรา จุดนิ่งเข้าไปกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเพื่อกลางดวงบุญนั้น จนกระทั่งดวงบุญขยาย พร้อมนึกตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลนั้นเป็นที่รักของเราทั้งหลาย อีกทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาอายุพระพุทธศาสนาเทวดาที่รักษาวัดพระธรรมกายแห่งนี้ ตลอดจนคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น และเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิ
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุนทาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พ ลังอัคคโต เวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตังอาเค พุทเทปัสสนานังทาคินายเยอนุตตเรอาเค ธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสเมสุเข อาเค สังเคปัสสนานังปุญญาเขเต อนุตตเร อาคัสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคัสธาตาเมธาวิอาคธรรมสมาหิโตเทวพุตโตมนุสโส วาอาคัปปโตปโมทติ
ติ
รัตนาตยานุ
นุภาเวนะรัตนานตยเตชะสาธุคโร
ทุกข โรค
คพยา
พยาเวราโส
โส กาสันตุจุปัตถวา
กาสาตุจุปัตถวา
อเนกาอันต
อันตรายาปิวินาสันตุอา
รายา สันตุวะ สตวชยสิทธิธนังลาภัง
สตวชยสิทธิธนังลาภัง
ทิภาคยังสุขัง
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
อายุจ วันโน จะโพคังวุน
จะโภ คัง จยสวาสตวาสา
ชยสวาสตวันสาจะอายุ
จะอายุ
จะชี
จะชีวสิทธิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังค
คลัง
ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ปเท วตาสัม ธานุภาเวนัส
สัทธาโส
ทิภวันตุเต
ทีภ วันตุเต ภวตุสัพพ
สัพพมังค
ค
ลังรัง
ลังราคันตุสัพพเท
ปเท วตาสัม
สัพพธัมมานุภา
มานุภาเวนัสทธาโส
โส
ทิภวันตุเต
ทีภ วันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
พมังค ลังรังขันตุสัมปเท
ราคันตุสัพพเทวตา
วตาสัพ
สัพพสัง
พสัง ฆานุ ภาเว
ภาเว
นัสทาโส
นัส ทาโสท
ทิ
ี
ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
สา ธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มียุคขายยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ